สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาฟังมาดู การที่กับผมจะถอดรหัส จังหวัดสระบุรี ที่เกี่ยวข้องกับการ กองสลากสัญจร ที่จะที่ทำการ ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่หนึ่ง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่ตั้งศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ที่ผมได้เสาะหา ได้มาให้ เอฟ ซี และท่าน ผู้ชมทุกๆท่าน ให้ได้รู้ได้เห็น ไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล นะครับ และให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชม ได้พิจารณาญาณในการรับชมด้วยนะครับ และเมื่อมีการ กล่องสลากสัญจร ที่ใด เลขก็สอบออกในรหัสที่เกี่ยว ของกับ รหัสของจังหวัดนั้นๆ ทุกๆครั้งไปนะครับ ผมจึงได้จัดทำ เป็นคลิป เพื่อจะให้ทุกท่านได้ทราบ จะออกหรือไม่ออกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับรหัสที่ กับผมได้ถอดออกมา ที่น่าสนใจ ก็มีดังนี้นะครับ รหัสกองสลากสัญจร ที่จังหวัดสระบุรี งวดวันที่หนึ่งเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือหนึ่ง รหัส ไปรษณีย์ จังหวัดสระบุรี หมายเลขหนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง รหัสปีเกิดผู้ว่า ห้าศูนย์เจ็ด สาม รหัสอายุผู้ว่า ราชการจังหวัดสระบุรี ห้าสิบเก้า สี่ ผู้ว่า ราชการจังหวัดลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ห้า รหัสเลขที่ศูนย์ออกสลาก หนึ่งสองสาม หก รหัสเลขโทรศัพท์ ผู้ว่าราชการจังหวัด สระบุรี ศูนย์สามหก เจ็ด รหัสเลขรถ ผู้ว่า ราชการจังหวัด สระบุรี หมายเลขกข หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็นี่คือรหัสที่กับผมเองได้ ถอดออกมาหรือว่าเสาะแสวงหา ได้มาให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้นะครับ ที่เป็นจังไดที่ถือหรือที่ผิดจังซั่นก็ให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อในการรับชมนะครับ เพราะว่า เท่าที่ได้เห็นได้ทราบได้ฟังมานะครับ ก็ถ้ามีการ กองสลากสัญจร ในจังหวัดใดก็ เลขก็ชอบอยากออกในรหัสในจังหวัดนั้นๆนะครับ ผมเองจึงได้ จัดหาจัดทำนะครับ เพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิออกหรือบ่ออกหรือจังใดนั่นหรือที่เข้าหรือบ่เข้านั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ให้ พิจารณาญาณนะครับในการรับชมนะครับ ว่าสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ เฮาคิดเองนะครับ คิดว่านะครับแต่ว่าก็ถอดรหัสก็คิดว่าเป็นจริงนะครับ ที่เสาะหามาได้นะครับ ที่เป็นรหัสของจังหวัด สระบุรีนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับคงจะได้รู้ได้เห็นได้ฟังนะครับ ให้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาล ในงวดวันที่ หนึ่ง เดือนกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิ ได้เห็นได้ได้ยินได้ฟังนะครับ ก็มีเลขที่น่าสนใจอยู่หลาย หลายรหัสนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อว่าคันถ้า ได้เห็นแล้วคันบ่จัดทำเป็นคลิปก็ คิดว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิ ผู้รู้ก็คือสิรู้ผู้บ่เห็นคือสิบ่เห็นนะครับ ดังนั้นผมเองก็ได้จัดทำเป็นคลิปนะครับ มาทำให้เพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นได้ชมได้ฟังไปนำกันนะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นเลขโชคลาภนะครับ เท่าที่เห็นเท่าที่ได้ ฟังมานะครับ ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าสิ เลขชอบอยากออกในรหัสของจังหวัดนั้นๆนะครับ ครับสำหรับในท้ายคลิปนี้ผมเองก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ถอดรหัสกองสลากสัญจร ที่จังหวัดสระบุรี งวดวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมพ.ศ. สองพันหกสิบหกนะครับ หนึ่ง รหัสไปรษณีย์ ของจังหวัดสระบุรีนะครับ หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง รหัสปีเกิดของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ห้าศูนย์เจ็ด สาม รหัสอายุผู้ว่า ราชการจังหวัดสระบุรี ห้าเก้า สี่ รหัสผู้ว่าระดับ ลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ห้า รหัสเลขที่ศูนย์ออกสลาก หมายเลขหนึ่งสองสาม หก รหัส เลขโทรศัพท์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ศูนย์สามหก เจ็ด รหัสเลขรถผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี หมายเลขกขหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ กันลืมนะครับ ครับเพื่อว่า สิได้บ่ลืมนะครับเพราะว่ากันยังหลายมือนะครับ เท่าที่ผมได้จัดทำมาเห็นนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้เห็นได้ฟังได้ยินแล้วนะครับ ให้ไว้เพื่อพิจารณาในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ กับกะหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ เป็นได้ก็ให้ แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังหลายมือนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอเพียงส่ำนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับรหัสที่ผมกล่าวไปนะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ